สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เขามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะกะบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ๋าผู้ใดรอแนวทางสายด่วนแอดหมาน้อยซึ่งที่ว่าเพิ่นบ่ให้มาโดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่ะบ่เว้าหลายยายห้างไปเบิ่งข้อมูลแนวทางเพิ่นเลยเนาะค่ะพี่น้องเฮงๆรวยๆนำกันเด้อมื้อนี้ยายไผก็สิบอกแนวทางยายไผเลขมักยายไผคือกันเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งค่ะสายด่วนแอดหมาน้อยมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะแอดหมาน้อยสายด่วนจ้าเพิ่นบอกว่าเลขเด่นงวดนี้นะคะสายด่วนวงใน40 44 47พี่น้องจ้าพิจารณานำเพิ่นได้มักกระจวดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางศิษย์เก่าวอนงวดที่แล้วเนาะค่ะพี่น้องคะงวดที่แล้วเพิ่นให้เข้า27แต่ว่ายายไพ่บ่เห็นดอกเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้ยายไพ่เพิ่งจะเห็นนะคะมาตามต่อเพิ่นบอกว่าเด่นบน2 2 2 3 2 5 2และ92มักตัวใดก็ว่าน้ำเพิ่นไปโหลดเด้อพี่น้องเด้อเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดหมูน้อยสวรรค์เด่น7ว่าสั้นเน้นๆคือ70นะคะ76 78 79เป็นตัวรองนะคะ70 070 071นะคะพี่น้องพิจารณาได้เด้อพี่น้องเด้อต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์รับแล่มาเร็วเด่นเก้าเน้น19ว่าสั้นค่ะพี่น้องเอามากระจวดจ้าจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางขนมไทยว่าสั้นพี่น้องเพิ่นบอกว่า751ว่าสั้นพี่น้องคะ71 75แล้วก็15 460 40 60และ46เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดลูกสายน้ำนะคะพี่น้องคะขนมไทยนะจ้าเพิ่นน่าจะเน้น168นะคะข้างล่าง31กับ41ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องมากระพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเร็วเนาะค่ะมาเร็ว905กับ19นี่แหละพี่น้องเอามากระจวดจ้าตามเพิ่นได้ค่ะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางว่าสั้นค่ะพี่น้องเป็นแนวทางของแอดอันแต้มร่วม2ตัวล่างอาจารย์เอกสิทธิ์นะคะ052 94นะคะพิจารณาได้เด้อพี่น้องเด้อมากระจวดจาดน้ำเพิ่นค่ะต่อไปเลยจ้าพี่น้อยมอบโชคว่าสั้นพี่น้องขา2พฤษภาว่าสั้นเพิ่นบอกว่า247นะคะ24 27และ47เนาะต่อไปเลยจ้าของแอดการ์ตูนนะคะเพิ่นบอกว่าเพิ่นให้มานะจ้าเพิ่นบอกว่า10บน459เนาะจ้ะแล้วก็เพิ่นให้มาเนาะจ้ะแคปหน้าจอเป็นแนวทางของเพิ่นได้มากระจวดจาดฟาดเบิ่มได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้โตเดียวหางเดียวว่าสั่น08ว่าสั่นเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าเล่นบนแอดมาลี่นะคะ แคปหน้าจอเลยเนาะจ้ามีอยู่6ชุดเนาะ137 648 068 850 528และ648เนาะจ้า648มี2ครั้งเด้พี่น้องยายไพ่บ่ได้อันนี้เด้เนาะค่ะพี่น้องเนาะมาเบิ่งค่ะสายด่วนวงในผู้ใดรอเนาะค่ะ592 597ว่าสั่นเนาะค่ะ บาทที่นี่มาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ54กับ57เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า10ล่างอาจารย์เอกสิทธิ์นะคะ อาจารย์เอกสิทธิ์บอกว่า10ล่างว่าสั่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้มา917ว่าสั่น917มาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นพิจารณานำเพิ่นใดเด้อพี่น้องเด้อมากระจวดจาดนำเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า ฝันเป็นจริงค่ะพี่น้องคะ2ตัวล่าง91 92และ98เนาะไผมักแนวทางเลขน่าจะมาว่าสั่น91กับ92เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าฝันเป็นจริง3ตัวบน590 50 59และ90เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าขันน้ำมนต์พระอาจารย์เนาะค่ะพี่น้องคะขันน้ำมนต์พระอาจารย์ที่บ้านว่าสั่น953หรือ653ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเอาจับเบิง65 63 95 93ประมาณนี้แหล้วเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขวิ่งพี่ตูนเนาะพี่ตูนบอกว่าเลขวิ่งสาย2วิ่ง1เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของโอโกดังนะคะโอโกดังบอกว่าแนวทางเทิงเพิ่นอยู่ที่40ข้างล่าง6เนาะค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าเด็กตากนะคะเพจเด็กตากเพิ่นบอกว่าสรุปบนล่างว่าซั่นพี่น้องเพิ่นบอกว่า37 38 47 48 32 98เนาะจ้าแล้วก็46 76 75 53 50และ20เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางชุดเต็มรางเพิ่นเนาะชุดเต็มรางเพิ่นบอกว่า76 79 73 72 46 49 43 42 69 86 89 63 62 83 82และ66เนาะค่ะต้นเน้นจะมีปากกาสีดำขีดไว้เด้อพี่น้องเด้อนะคะสำหรับแนวทางของแอดเด็กตากนะคะ เสือสร้างฟ้า675 75 65นะคะพี่น้องสำหรับไผมักแนวทางเสือสร้างฟ้าเนาะอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์นิวัฒน์นะคะเด่นเก่ากับ0ฟัน0เน้น09 96แล้วก็075 07 592เนาะ ต่อไปเลยจ้าเอาเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะ ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ๊ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า